ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะช่องเจ๊ซีของอีกเกม One Punch Man The Strongest เช่นเคยเนี่ยก็ จริงๆกลับมาจากคอนเทนต์เดิมนะก็คือในส่วนของเจ้าอัศวินจักรกลนั่นเองนะก่อนหน้านี้ไม่ทำคลิปไปแล้วก็คือเป็นเหมือนกับ preview skill ของอัศวินจักรกลนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยพี่จีนได้มีการอัปเกรดอัศวินจักรกลเนาะคลิปที่แล้วที่เราดู preview กันไปอะพลังมันจะประมาณแบบ 19 ล้านนะคะล่าสุดพี่แกปั้นแบบเอาจริงเอาจังนะคะ part 2พลังขึ้นไป 43 ล้านนะเลยคิดว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็พอเอาไปลงดูในแบบ gameplay เนี่ยใน PVP แล้วรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างน่าสนใจแล้วมันก็ค่อนข้างเก่งนะคะ ก็เลยอยากหยิบ footage มาให้ดูเนาะ ซึ่ง footage นะคะเครดิตมาจากพี่จีน โอ้โห เดี๋ยวมันอะไรกันนะกันนะทำไมอีรุงตุงนังกันอยู่ตรงนี้ มาจากพี่จีนเจ้าเดิมเจทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description เหมือนเดิมเผื่อใครอยากเข้าไปดูคลิปเต็มๆเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราเอามาดูพร้อมกันเหมือนเป็น watch party ละกันนะ แบบว่าแอบส่อง stream ชาวบ้านเขานะ <laughs> รู้สึกว่าดูกับคนอื่นแล้วมันสนุกดีนะ ก็ถ้าทุกคนอยากดูแล้วนะคะกดไลค์คนละ1ไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest นะคะที่ถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้ในส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะจ๊ะ ที่สำคัญผ่อนนานถึง 10 เดือนเพราะบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกเติมง่ายเติมไว บริการ 24 ชั่วโมงต้องที่ Richman Shop
มาทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นID ของพี่จีนนะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่จีนคนดีคนเดิมของเรานะที่มีเซิร์ฟ test เนาะก็ตอนนี้นะคะเขาปั้นอัศวินจักรกลขึ้นไปพลัง 43 ล้านแล้วนะรวมถึงตอนนี้เป็น part 2นั่นเอง เขาก็จะพา จัดทีมอัศวินจักรกลนะคะไปเล่นใน Arena PVP นั่นเองเนาะ ซึ่ง คู่ที่พี่แกแข่งนะคะต้องบอกเหตุผลก่อนว่าคือมันสู้ไม่ไหวนะแต่เหตุผลที่มันไม่ไหวเพราะว่าพลังมันห่างกันเกือบแบบ100 ล้านนะทุกคนมันก็เลยไม่แปลกแต่สิ่งที่น่าสนใจคืออยากให้โฟกัสในส่วนของ skill ของอัศวินจักรกลเนาะแบบ ว่ามันโหดพลังม้าแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน มา คือต้องบอกว่า ทีมขวามือเนี่ยฟูบุกิที่พี่แกเจอเนี่ย มันโหดมากนะฮะมันอาจจะดูแบบตีไม่ค่อยเข้าในช่วงแรกๆนะหรือว่าแบบดูฝั่งตรงข้ามทำไมตีแรงจังเลยอะไรประมาณนี้ทำไมดูฝั่งพี่แกเบาๆนะฮะแต่ว่า มันห่างกัน100 ล้านนะทุกคนเลยอยากให้เข้าใจความต่างของพลังเนาะแต่สิ่งที่อยากให้โฟกัสคือในส่วนของ skill ของพลังม้านะของอัศวินจักรกลนะคะว่า จะเท่แค่ไหนจะเก่งแค่ไหนเนาะ เริ่มต้นมานะแน่นอนว่า skill part 2ของฟุบุกินะคะเปิดมาปุ๊บก็คือติดในส่วนของแช่แข็งเลยนะของพายุหิมะนะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูแปล skill ในส่วนของอัศวินจักรกลย้อนกลับไปดูคลิปที่เราได้หรือว่าใครแบบรู้แล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะ recap ให้คร่าวๆในคลิปนี้เนาะคือจริงๆแล้วเขาก็เป็นตัว skill ตัวที่ทำ damage แบบ2ตัวนะก็คือ damage แถวแนวตั้งนะคะแล้วก็มีในส่วนของ skill แบบว่ากันชนแก้แค้นไล่ล้างแค้นอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือการโจมตีของพี่แกเนาะแล้วก็เหมือนจะใส่ passive ของอัศวินมาด้วยเนาะทำให้แบบไล่โจมตี2ครั้งหรือเปล่า เหมือนจะใช่นะ ฟุบุกิปาดมาก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหแรงนะฮะ แรงมากๆนะคะเพราะว่าฝั่งทางขวามือนี่คือ ค่อนข้างที่จะพลังห่างกันเยอะนะฮะ นี่ฮะ ก็อาจจะเห็นความต่างของพลังอยู่นะคะเพราะว่าโดดใส่ทีนึงนี่โหวงแตก อาจจะรู้สึกคุณทำไมมันแรงจังเลยนะฮะก็ไม่แปลกนะเพราะว่าพลังห่างกัน100 ล้านนะ แต่เดี๋ยวช็อตเด็ดๆมันจะไปอยู่ช่วงหลังๆนะคะแรกๆเนี่ยดูก่อน ดูความต่างก่อนนะฮะว่าความต่าง ของตัวละครเนี่ยของทีมแต่ละทีมเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนแต่ดูจุดที่อัศวินจักรกลเนี่ยเข้ามาช่วย แก้ไขในส่วนบกพร่องในส่วนของทีมนะฮะลองนึกสภาพดูว่าถ้าทีม2ทีมนี้พลังไม่ได้ต่างกันมากแล้วเจออัศวินจักรกลเนี่ย มันจะ Amazing Gogo Crunch ขนาดไหนนะฮะลองดูฮะ มาอัศวินจักรกลใกล้ได้ฉายเดี่ยวละ เพราะว่าเพื่อนตายหมดแล้วนะเรียบร้อยฮะจริงๆต้องบอกว่าอัศวินจักรกลเนี่ยเผื่อใครลืมเนาะ ตัวเขาเองเนี่ยจะมี passive ที่เรียกว่า แก้แค้นนะฮะซึ่งแก้แค้นเนี่ยคือถ้าตายปุ๊บเนี่ย เขาอะจะทำการเกิดใหม่เนาะถ้า part 1ก็คือเกิดใหม่ด้วยเลือด 80% part 2เกิดใหม่ด้วยเลือด 100% นะคะแล้วจะเกิดมาไล่โจมตีนั่นเองนะก็คือการไล่ล้างแค้นเดี๋ยวเรามาลองดูการไล่ล้างแค้นของเขานะคะแล้วก็เขาเป็นตัวละครที่ ทำ damage จาก HP นะทุกคนมาดูความแรงของพี่แกกันนะฮะว่าจะสามารถ พลิกเกมได้มากขนาดไหน อันนี้จ้วงแรกไปนะอันนี้ยังไม่ตายนะทุกคนยังไม่ตายเดี๋ยวรอตายเกิดก่อนความฮามันจะอยู่ตรงหลังจากที่พี่แกตายนะ มา คือตายปุ๊บเก่งเลย <laughs> ไม่ใช่ ให้ดูความแบบว้าวซ่าพลังมาโกโก้ครันช์ของพี่แกนะฮะน่าจะตายดอกนี้แหละทุกคนบึ้มไปนะฮะโอ้ยถึกมากโอ้เกือบตายเกาะขึ้นนะฮะ คือพี่แกเนี่ยถึกมากๆนะเพราะว่าใส่ HP นะแล้วพลังพี่แก43ล้านตอนนี้เกิดใหม่เป็นชายคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะเข้าไปจ้วงนะที่เด็กนะคะแล้วก็ซอมบี้แมนดูนะปุบปับปุบปับจ้วงไปนะโอ้โห2 target พลัง200ล้านนะทุกคนเท่ากับว่าตีเข้าไปตัวละ100ล้านนะทุกคนแล้วเขามีการ ทำ damage แบบ true damage นะคะหรือว่าสร้างความเสียหายจริงเกิดขึ้นนะคะกับตัวละครที่เขาตีไปบอกเลยว่า และนี่นะคะคือ passive ที่เรียกว่าไล่ล้างแค้นนะคะเขาจะมีแก้แค้นก่อนใช่ไหมแก้แค้นนี่นำให้กินน้ำไม่ใช่ <laughs> แก้แค้นก็คือติดไปก่อนนะคะแล้วพอติดแก้แค้นปุ๊บเขาจะไล่ล้างแค้นนะคะหลังจากที่เขาเกิดปุ๊บนี่ทุกคนปั้งไปนะเมื่อกี้ไม่ใช่ฟุกหรืออย่างไรนะเขาตีไปอีก2 target 200ล้านนะค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเอาราวอยู่พอสมควรนะ แล้วถึกด้วยดิประเด็น แล้วมี skill แบบว่าคือจะบอกว่าข้อดีของการที่เขาตายแล้วเขาเกิดใหม่เนี่ยมันจะทำให้ debuff ทุกอย่างที่อยู่บนตัวเขามันหายไปนะทุกคนซึ่งรวมถึง debuff ของฟุบุกิด้วยที่เอาในส่วนของแบบ แช่แข็งไปแปะแต่พอเขาเกิดใหม่ปุ๊บเขาจะไม่ติดแก้แช่แข็งแล้วนะทุกคนทำให้ skill ไล่ของเขาเนี่ย skill ไล่แก้แค้นของเขาเนี่ยมันทำงานได้เลยโดยที่ ไม่ได้แพ้ทางฟุบุกิเนาะก็คือเกิดใหม่ปุ๊บแล้วก็เขาเกิดใหม่มากถึง4รอบนะคะต่อ turn เท่ากับว่าเขาจะเกิดมาจ้วงเกิดมาจ้วงอย่างเงี้ย4รอบนะคะแล้วแรงด้วยอ่ะทุกคนดูกันต่อ อาจจะพอดหยุดๆให้ดูหลายรอบนะคะอาจจะรำคาญแต่ว่าอยากให้เห็นจริงๆว่ามันว้าวซ่านะฮะ มันค่อนข้างที่จะเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วอยู่ <laughs> สำหรับในส่วนของอัศวินจักรกล ตี target เดี่ยวเมื่อกี้ตีแต่เด็กอะทุกคน แต่มันเหมือนสุ่มปะมันสุ่มตีบางทีตีเด็กบางทีตียุงนะฮะตีแถวบนแล้วโกกับฟุโดนแรงมากทุกคนคือปกติตีเด็กกับตียุงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณคนละล้านใช่ไหมแล้วก็เมื่อกี้ซอมบี้ตายมันเลยตีแต่ยุงนะฮะคือปกติมันจะตี2แถวมันจะตี1แถวแนวตั้งโดน2 target เท่ากับว่าจะโดนตัวละ100ล้านแล้วเมื่อกี้มันไล่ตีเด็กนะคะซึ่งซอมบี้ตายไปแล้วมันก็เลยโดนแค่เด็กก็ยังโดน100ล้านแต่รอบนี้มันไล่ตีโกกับตีฟุนะฮะ โดนไปทั้งหมดเท่าไหร่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน43ล้าน โดนตัวละ22กว่าล้านเลยเหรอบ้าหรือเปล่าวะ โคตรแรงนะคะโคตรโหดโคตรอันตราย อ่ะไล่ไปอีกนะจ้วงมา ก็ยังแรงนะโกแบบหลับอ่ะทุกคนโกแบบกูพอ <laughs> กูพอกูท้อกูไม่เล่นแล้วอะไรเงี้ย <laughs> คือมันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็เป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆตัวของเขาเองเนี่ยถึกอยู่แล้วนะแล้วสร้างความเสียหาย True Damage ได้แล้วมีในส่วนของ skill แก้แค้นแล้วก็ไล่แก้แค้นด้วยทำให้ตอนนี้คือเขาค่อนข้างที่จะ MVP สุดๆเลยเป็นตัวที่สร้าง damage จากเลือดนะคะจาก HP เท่ากับว่ามันจะเยอะมากๆแล้วมีตายเกิดถึง4รอบซึ่งแต่ละรอบเกิดขึ้นมาถ้าเป็น part 1เกิดด้วยเลือด80แต่ถ้าเป็น part 2นะเกิดด้วยเลือด 100% เท่ากับว่าเกิดมาเต็มๆเลยนะ ดูดิทุกคนค่อนข้างที่จะ อลังการงานสร้างปะ อลังการงานสร้างอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะฮะโคตรที่จะโหด ดูดิเนี่ยฮะน่าจะใกล้ละใกล้แมตช์ท้ายๆแล้วทุกคน เขาน่าจะแบบ ตายเกิดใกล้ครบโควต้าแหละแต่ก็ยังแรงอยู่ดีในส่วนของ4รอบที่เขาเกิดมาตรงนี้คือบอกว่าทำประโยชน์ได้มหาศาล <laughs> แต่คือถ้าเราปั้นเองเราก็คงไม่ได้จะปั้นถึงพลัง43ล้านเนาะใช่ไหม ก็คงจะแบบ ได้ไม่เยอะมากแต่ก็ ดูภาพรวมแล้วรู้สึกว่าโอเคนะฮะมีประโยชน์กับทีม แล้วก็ part 2ก็ดูแบบดูคุ้มอ่ะดูเกิดมาไล่โจมตี4รอบพร้อมกับเลือด 100% ทั้ง4รอบเลยนะคะแต่ละรอบก็จ้วงทำ damage ได้ค่อนข้างที่จะ OP พอสมควรนะ ดูดิจ้วงแรงทุกรอบ ไม่มีพักไม่มีเบรกนะฮะ ค่อนข้างที่จะ คือเนี่ยพลังต่างกัน100ล้านนะทุกคนเกือบๆแล้วกันไม่ถึง100ประมาณ70 80ประมาณนี้นะ ก็เอาเรื่องอยู่นะสำหรับอัศวินจักรกลเนาะซึ่งจริงๆถ้าจะเข้าเซิร์ฟไทยก็น่าจะอีกนานแต่ว่าพาแวะมาให้ดูขำๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเข้าจริงๆเนี่ยถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยน skill อะไรเขาน่าจะเข้าจริงๆวันที่1เนาะเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะในเซิร์ฟจีนนั่นเองเดี๋ยวถ้ามีคนเปิดสุ่มอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเจแบบตั๋วพอเปิดพอดีก็จะอาจจะมาสุ่มให้ทุกคนดูด้วยเช่นกันเพราะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง ดูแล้วน่าจะติด meta ได้ประมาณ3เดือนอยู่นะค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะ ประมาณนี้แล้วกันพาแวะทุกคนนะฮะพาทุกคนแวะมาดูในส่วนของ เขาเรียกอะไรก็ PVP แล้วกันเนาะ PVP ตัวละครตัวใหม่นะฮะอย่างเจ้า อัศวินจักรกลนะ UR เนาะก็เป็น Fantasy Toy นั่นเองค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะทุกคนคิดว่าไงกันลองคอมเมนต์กันดูนะฮะว่าเจ๋งแจ๋วหรือว่าก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่เจว่าทุกคนน่าจะชอบนะเพราะว่าเขาทำ skill มาได้ค่อนข้างดีถ้าจะด่าก็คงมีด่าแค่เรื่องในส่วนของการปั้นโมเดลออกมาเฉยๆนะเพราะว่ายังกับโอ้โหพ่อกำนันมีผ้าขาวม้าพาดไหล่อะไรประมาณนี้ ใส่ costume แบบผ้าแบบพาดไหล่แบบพ่อกำนันอะไรเงี้ยผ้าขาวม้าเนี่ยน่าจะฮาน่าดูนะประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันแล้วเจอกันใหม่มืดมือ เจอไอ